ตอนนี้เดินมาได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ อู้ หู โอ้ กำลังจะพูด โอ้ กำลังจะบ่นเลยครับว่าเดินมาได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่เจอหมู่บ้าน NPC นะครับ พอรับข่าวมานิดนึงครับ นี่ครับ แล้วหมู่บ้านไม่เล็กด้วยครับ ผมไม่เล็กนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ LungMeeFaster นะครับ กับเกม Minecraft นะครับ เวอร์ชัน 1.18 นะครับ เป็น ซีรีส์ใหม่นะครับ ของช่อง LungMeeFaster นะครับผม <laughs> ก็เป็นเกมที่เปิดมาได้นานแล้วครับ เป็นเกมอยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่เกมเมอร์ของเรามา ยาวนานแสนนานนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน 1.18 นะครับ จะมีความพิเศษนะครับ เป็นความพิเศษที่แบบ พิเศษมากนะครับ ก็คือ ชั้นใต้ดินนะครับ จะมีไปจนถึงติดลบเลยครับ <laughs> เกิดมาเจอรูเลย ก็มีชั้นใต้ดินนะครับ ลงไปถึงติดลบนะครับ แล้วก็ diamond นะครับ จะหายากก็คือ ต้องลงไปให้ลึกนะครับ แล้วก็จะมี object อะไรเยอะแยะมากมายครับ โลกใหญ่ generate จน lag ไปเลยครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> เริ่มต้นมานะครับ ขุดไม้ก่อนครับ ไม้นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ โอเค เริ่มมาขุดไม้ก่อนเนี่ย อันนี้ผมจะลงเป็น resource pack นะครับ ก็ภาพ จะสวยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรเลย โอเค อันดับแรกนะครับ เป็น plank นะครับ เป็น plank เสร็จก็เป็นสี่เหลี่ยมเต็มนะครับ เป็นโต๊ะ craft นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ slow นะครับ <laughs> แต่ผมว่า คนน่าจะเล่น Minecraft มาเยอะแล้วนะครับ น่าจะรู้ไอเทมพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมต้องการคือขวานนะครับ ขวานก่อนเลย โอเค ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ ขวานเสร็จ pickaxe นะครับ จำเป็นมากๆนะครับ โอเค แล้วก็เก็บโต๊ะ craft ไปด้วย <laughs> ตรงนี้นะครับจะเป็น โอ้โห เป็น biome อะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นป่าเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น jungle หรือเปล่า ป่าใหญ่นะครับ แล้วก็ <laughs> ตรงนี้น้ำแข็งนะครับ แล้วฝั่งนี้ทะเลนะครับ โอ้ เยี่ยม ดีครับ เรา จะได้มีอะไรครบครันนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ <laughs> ใน EP แรกนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว เสพบรรยากาศของแพทใหม่นะครับ ไปคร่าวๆก่อนนะครับ โอ้ ผมรู้สึกเสียงดนตรีมันดังไปหน่อยครับ ได้ละ ได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมใช้พังไปเลยนะครับ ที่จริงผมไปขุดหินแล้วก็ทำเป็นขวานหินได้แล้ว ไม้ผมจะเก็บไปสัก จำนวนหนึ่งนะครับ ไม่ได้เก็บเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นรู อู้ อะไรนี่ เป็นแม่น้ำนะครับ ตรงนี้เป็นโซนหินนะครับ หินน้ำแข็งนะครับ ดูเหมือนจะเป็นถ้ำเล็กๆเลยนะครับ แต่ผมเห็นรูใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลงรูนี้ไปก่อนนะครับ ได้ฐานสักหน่อยก็ยังดีครับ ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะครับ คือแค่มีฐานก็ถือว่า เยี่ยมละต้นเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเจ็บตัวนะครับ <laughs> ลงดีๆ อย่าลงสูงไปนะครับ เดี๋ยวเจ็บตัวนะ อู้อู้อู้นะครับ โอเค นี่ครับเป็นรูที่ผมบอกนะครับ นี่เจอถ่านนะครับ ก้อนหนึ่ง โอ้ หลายก้อน โอเค อันนี้ ลงไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมลงไปดูนะครับ อันนี้ผมเปิดไบเน็ตเต็มนะครับ ก็เลยไม่มืดเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมมองเห็นได้ง่ายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับ ตันแล้ว <laughs> โอเค ผมตั้งใจลงมาหาถ่านนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ได้ตามที่ต้องการละ กลับขึ้นไป <laughs> กลับขึ้นไปดีกว่า โอเค อันนี้นะครับ โอ้ แอปเปิล แอปเปิล โอ้ ผมเจออ้อย เดี๋ยวผมตีอ้อยติดตัวไปหน่อยแล้วกันนะครับ คือถ้าเกิดเราโชคดีนะครับ ก็คือจะเจอหมู่บ้าน NPC นะครับ โชคดี อันนั้นคือโชคดีนะครับ ถ้าโชคไม่ดีก็คือ ต้องมีสัก EP ครับ ที่ผมต้องทำเป็น EP แบบ วิ่งตามหาหมู่บ้าน NPC ทั้ง EP โดยเฉพาะนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ NPC อย่างน้อยเราต้องมี NPC ไว้ พอเรามีหมู่บ้านนะครับ เราก็จะมีฟาร์ม มีบ้าน มีของให้แลกนะครับ เลเวลเอย ของเอย อุปกรณ์ต่างๆนะครับ หมู่บ้าน NPC ถือว่าจำเป็นนะครับ อันนี้มีผึ้งนะครับ แสดงว่ามีรังผึ้งแถวนี้ รังผึ้ง ตีรังผึ้งเฉยๆก็ได้นะครับ แต่มันจะรู้สึกว่ามันจะได้เป็นรังหรือเปล่า หรือเป็นน้ำผึ้ง กับต้องใช้กรรไกรตีนะครับ มันก็จะได้เป็นอีกแบบนึง เอาไปใช้ประโยชน์ได้ โอเค ผมมาใกล้ๆแถวนี้นะครับ มีเป็นต้นไม้ย้อยๆนะ <laughs> ต้นไม้ย้อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่นี่ครับ น่าจะเป็น biome jungle นะครับ เป็นป่า Welcome to the jungle โอ้ what อะไรนี่ โกโก้ ย่า ใช่ป่ะ โกโก้บีนะครับ เมล็ดโกโก้ โอ้ โอ้ เสียงอะไร หมู ตอนนี้ที่ต้องการคือ ขนแกะนะครับ เพราะว่าเราจะได้ข้าม ค่ำคืนของความโหดร้ายไปได้นะครับ ถ้าเรามีขนแกะ แต่ถ้าเราไม่มีนี่คือซวยครับ กลางคืนจะต้อง โอ้ โอเค เจอท่า เอ้ย เจอเหล็กครับ เจอเหล็ก เหล็กนี้ของจำเป็นนะครับ ของจำเป็นมากๆ เพื่อที่จะขุดอะไรอื่นๆต่อได้ครับ พื้นฐานเราต้องมีเหล็กไว้นะครับ โอเค เหล็กต้องใช้เป็น pickaxe หินนะครับ ถึงจะขุดได้นะครับ โอ้ ก้อนเดียวก็ยังดี <laughs> คือเหล็กเดี๋ยวก็หาได้ครับ เพราะว่าเหล็กไม่ได้หายากนะครับ แต่ช่วงต้นเกมคือมันจำเป็นนะครับ แต่พอหลังๆเราจะหาได้เยอะจนเบื่อเลย <laughs> สิ่งที่หายากกว่านี้ก็คือ diamond ครับ <laughs> diamond นี่คือของจำเป็นนะครับ ชุดเราทั้งตัวนะครับ เราต้องเป็นชุด diamond นะครับ ชุด diamond enchant diamond เราต้องเอามาทำโต๊ะ enchant นะครับ แล้วก็ทำอะไรต่างๆนานาก็ diamond ทั้งนั้นเลยครับ ก็ดึบไป โอ้ เริ่มมืดเลยครับ เจอแกะพอดีครับ ฟ้ามาโปรด <laughs> ฟ้ามาโปรดแล้ว เจอแกะตอนใกล้มืดพอดีครับ 3ตัวนะครับ ต้องเป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ มันไม่งั้นมันขาดไม่ได้ โอเค 2ตัว อันนี้ผมเล่นเป็นโหมด survival นะครับ ระดับ hard นะครับ เพราะนั้น ก็ <laughs> ช้าๆไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมืดอันตรายนะครับ โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นวางขนแกะนุ่มๆ3อันข้างบนนะครับ แล้วก็ไม้ด้านล่างนะครับ แล้วได้เตียงนะครับ พอเตียงปุ๊บ เริ่มมืดนะครับ ปุ๊บ นอนเลย <laughs> เป็นวิธีที่น่าเกลียดไปหน่อยครับ แต่ว่านี่ครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เรา survival ไม่ได้นะครับ กลางคืนอันตรายมากครับ รู้สึกว่า 1.18 นี้จะปรับมาให้ มอนโหดแล้วก็เยอะด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะครับ โอเค เดี๋ยว ลองไปที่สูง ครับ ขึ้นสูงเราจะมองเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ภารกิจของผมคือตามหาหมู่บ้าน NPC นะครับ พอขึ้นที่สูงเราจะได้มองลงมาได้ ว่าหมู่บ้านอยู่ตรงไหน มีหมู่บ้านไหมประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้เรามีเตียงเราก็ไม่หวั่นนะครับ <laughs> เรามีเตียงแล้ว ใกล้มืดก็นอน ใกล้มืดก็นอนนะครับ ขาดแต่อาหารแหละ เดี๋ยวตีหมูกลางทางไปเรื่อยๆครับ โอเค สวัสดีเจ้าหมูน้อย นี่เป็นไบโอมเก่านะครับ ผมเดินมาฝั่งนู้นอ้อมมาใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ ข้างหน้าเป็นไบโอม jungle นะครับ เดี๋ยวผมลองสำรวจ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย มีอะไรให้ดูมั้ยเนี่ย โอเค ตรงนี้ jungle นะครับ ตรงนี้แม่น้ำ วิ่งครับ วิ่งเรื่อยๆ วิ่งเรื่อยๆนะครับ สังเกตคือหมู่บ้าน NPC ก็คือ เรา จะเห็นสิ่งก่อสร้างนะครับ อย่างเช่นเห็นบ้านหลังหนึ่งก็ใช่เลยนะครับ <laughs> ใช่เลย นั่นบ้านฉันเลย อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าเราเห็นบ้านสักหลังหนึ่งคือวิ่งไปเลยครับ นั่นคือหมู่บ้านนะครับ แต่ถ้าใน jungle <laughs> ถ้าเจอบ้านบางทีอาจจะไม่ใช่บ้าน NPC ก็ได้ครับ มันจะมีสิ่งมีชีวิต หลายอย่างนะครับในเกม Minecraft นะครับ ก็พวกโจรป่าพวกอะไรเยอะแยะมากมายครับ คือมันไม่ได้เป็นเกมแค่บล็อกสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ บอกเลยว่า โห เป็นเกมที่น่าเล่นมากครับ คือเอาง่ายๆว่า เล่นไม่จบอะครับ เล่นเรื่อยๆไม่จบ <laughs> ไม่จบอะครับ โอเค อู้ ข้างหน้าเป็น เขาเรียกอะไรอะ ไบโอม ที่เป็นไม้สีแดงครับ ไม่ครับ ไม่อยู่ ผมไม่อยู่ <laughs> คือมันอยู่ได้ เนี่ย ไบโอมที่เป็นพื้นที่ราบอะไรพวกนี้น่าอยู่ครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมตามหาคือหมู่บ้าน NPC ซึ่งจะลัคกี้หมู่บ้าน NPC ที่ไบโอมไหนก็ต้องรอลุ้นกันครับ แต่นี่เป็น ไบโอมพื้นที่ราบนะครับ เอ้ย เป็นไม้แดงครับ ถ้าอยู่แถวไม้แดงมันก็ คือมันจะเป็นแต่ทุ่งหญ้านะครับ แล้วก็เป็นไม้แดง <laughs> มีแค่นั้นเนี่ย พวกถ้ำแม่น้ำอะไรมันไม่ค่อยมีครับ เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ถ้าทำการเกษตรก็น่าจะได้นะครับ พื้นที่แบบนี้นะครับ แต่ เอาเป็นดินธรรมดาดีกว่า <laughs> ต้องสายตาดีๆหน่อยครับ ผมก็มองไม่ค่อยดีครับ มองไกลๆมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค อาหารจะหมดนะครับ อู้ อ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นลาวีนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ ลาวีนคือจะเป็นร่องนะครับ จะเป็นร่องกว้างๆยาวๆอันนี้นะครับ อันนี้คือนั่นนะครับ โอ้ใหญ่ด้วยครับ มีหินย้อยด้วยครับ <laughs> creeper ด้านล่างครับ เห็นไหมครับ โอเค ตรงนี้มีลาวีนครับ โอ้โห มันทำให้ผมเบรก <laughs> ความตั้งใจอยากจะไปหมู่บ้านครับ คือลาวีน ข้อดีของลาวีนคือแน่นอนครับ มี มันจะลึกใช่ไหมครับ พอเวลาลึกเราก็จะเจอแร่อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ ยิ่งถ้าโชคดีไปกว่านั้นครับ เราก็จะเจอรางรถไฟในลาวีนครับ เป็นแบบดันจิ้นรางรถไฟมีลาวีน เดี๋ยว ผมมองไม่ผิดใช่ไหม ผมเห็นแสงไฟข้างหน้าครับ เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้หิวครับ ดอกทานตะวันหรือเปล่า ดอกไม้สีเหลืองหรือเปล่า นึกว่าแสงไฟนะครับ โอ้ <laughs> นึกดีใจนะครับ นึกว่าเจอหมู่บ้านใกล้กับลาวีนนะครับ คือผมทิ้งลาวีนไว้ก่อนนะครับ หาที่หลังได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญคือหมู่บ้านครับตอนนี้ โอ้ ไม่ใช่หมู่บ้าน <laughs> ผมนึกว่าแสงไฟ โอ้ ที่ไหนได้ <laughs> ดอกไม้สีเหลืองครับ มองไกลๆ โอ้ โอเค โอ้ ดูล่วง โอเค เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เดินมาได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ อู้ โห โอ้ กำลังจะพูด โอ้ กำลังจะบ่นเลยครับว่าเดินมาได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่เจอหมู่บ้าน NPC นะครับ พอรับข่าวมานิดนึงครับ นี่ครับ แล้วหมู่บ้านไม่เล็กด้วยครับ ผมไม่เล็กนะครับ โอเค หมู่บ้านใหญ่ครับ สวรรค์มาโปรด เป็นหมู่บ้านกลาง มีเขาล้อมรอบนะครับ น่าจะเป็นหมู่บ้าน เขาเรียกอะไร <laughs> หมู่บ้าน ในหุบเขานะครับ เมืองในเขา โอ้โห จะมืดแล้วนะครับ เราก็ รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรานอน คือผมจะ ให้ NPC อยู่ในบ้านของเขาเองนะครับ ผมจะไม่แย่งบ้าน NPC โอ้ เดี๋ยว แต่ NPC แย่งเตียงผม โอเค ผมจะไม่แย่งบ้าน NPC นะครับ แต่ว่าผมจะสร้างบ้านใกล้ๆ NPC โอเค นอนเลย Very good เช้าแล้วนะครับ คือการที่เรามีหมู่บ้าน NPC นี่ ข้อดีก็คือเนี่ยครับ หมู่บ้าน NPC ครับ แต่ว่าเราต้องรักษาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีหมู่บ้านแล้วเราไม่รักษา คือเราต้องคอยอย่าให้มืดนะครับ นอนก่อนตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ขยันนอนนะครับ ก็พยายามปักทอชนะครับ ให้กว้างที่สุดนะครับ เท่าที่จะกว้างได้ <laughs> เพื่อไม่ให้มอนเกิดใกล้ตัวแถวนี้นะครับ เพราะว่า ถ้า NPC โดนซอมบี้ตีกลายเป็นซอมบี้ไปเลยนะครับ NPC ก็จะหายไปเลย นะครับ แต่ NPC สามารถที่จะเกิดใหม่ได้นะครับ โดยการ ให้ของกินนะครับ ให้ขนมปังอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ ผมจะยึดตรงนี้ครับ เป็นโซนบ้านของผมเองนะครับ โอเค ยาวไปครับ อันดับแรกเลยก็ <laughs> ตั้งอันนี้ก่อน แล้วก็เป็น อันนี้ครับ โชเวลนะครับ เดี๋ยวผมหาเตา <laughs> บ้าน NPC ไม่ก็หาอาหารนะครับ เดี๋ยวโดของกินก่อนนะครับ เพราะตอนนี้หิวมากนะครับ เป็นผู้เดินทางที่หิวโซนะครับ <laughs> หิวโซ โอ้ นี่ครับ เจอ Blast Furnace นะครับ Blast Furnace ก็จะเป็นเตาเผาที่แบบเผาเร็วนะครับ เร็วกว่า Furnace ธรรมดานะครับ มันจะเผาไวมาก นะครับ แต่ <laughs> นะครับ ก่อนที่จะหา Furnace นะครับ เอา smoke นะครับ ให้ผมหน่อยก็ได้ หรือกล่องด้านในก็ได้ โอ้ โดนอะไรอะ NPC <laughs> ไม่รู้โดนอะไรครับ อยู่ดีโดนแล้วก็สะดุ้งครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นเหมือนพ่อมดอะไรประมาณนี้ครับ โอเค จะคราฟยาได้เนี่ย ตรงนี้สามารถคราฟยาได้ โอเค โอ้ มีแต่เตียง กล่องไม่มีเลย เอ้า นี่ <laughs> เด็ก ไม่มีเลยครับ ไม่มีกล่องให้ดูเลย เดี๋ยวผม ขุดหินนะครับ ขุดหินแล้วกัน แล้วก็ ทำเตาเผาแล้วก็เผาเองซะเลยครับ <laughs> จะโดบ้านเขาซะหน่อย ไม่มีของให้โดเลย โอเค เดี๋ยวผมขุดหินนะครับ เจาะตรงนี้แหละ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็ได้หินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่ครับ เป็นหินล้อมรอบนะครับ มีรูตรงกลางนะครับ ก็คือ furnace นะครับ furnace ธรรมดา นะครับ แล้วก็วางไปใส่ถ่านด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาเนื้อวางไว้ด้านบนนะครับ เป็นการเผานะครับ ระหว่างเผาก็เนี่ยครับ ผมขุด เคลียร์ดินนะครับ ตรงนี้ให้โล่งนะครับ ผมจะทำบ้านนะครับ บ้านหลังแรกเป็นบ้านโง่ๆก่อนนะครับ เป็นบ้านสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อน เอาแค่ให้นอนได้อยู่ได้เก็บของได้นะครับ เป็นหลักเป็นแหล่งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยฟาร์มต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาไม้มาปลูกแถวนี้ด้วย เพราะว่าไม้มันจะอยู่ด้านบนครับ อันนี้เป็นบ้านเหมือนบ้านในเขาครับ มันจะอยู่ <laughs> ในร่องเขา โอเค เดี๋ยวค่อยขุดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหิวกินก่อน <laughs> ได้เลเวลด้วยครับ นี่ครับ ในการ โอเค เนื้อหมูจะให้หลอดอาหารอิ่มกว่าเนื้อวัวนะครับ แต่ว่าวัวจะมีข้อดีนะครับ สรรพคุณนะครับ ก็คือ วัวมันจะได้หนังนะครับ ซึ่งหนังนะครับ สามารถที่จะคราฟชุดนะครับ ในต้นเกมได้นะครับ ข้อดีเลยนะครับ ของวัวนะครับ แล้วก็หนังนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ พวกหนังวัวอะไรพวกนี้ เราทำเป็นสมุดนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับโต๊ะ enchant ของอะไรได้ในอนาคตนะครับ โอเค อันดับแรกทำบ้านก่อนนะครับ จะเป็นบ้านธรรมดานะครับ <laughs> โอเค เป็น ประตู แบบนี้ ครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นประตู1บล็อก2บล็อกนะครับ โอเค แล้วก็2 3 4 5 มา นี่ครับ เป็นบ้าน <laughs> เป็นบ้านหลังเล็กๆโง่ๆก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อ3ชั้น 1 2 3 นะครับ ตรงนี้ก็1วางสัก1 2 3 4 นะครับ โอเค 1 2 3 4 ครับ มันจะได้มาประมาณนี้ บ้านผม <laughs> เอาบ้านธรรมดา <laughs> บ้านธรรมดาไปก่อน ตึบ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  ครับ เน้นติดความสวยงามมันสักนิดนึงครับ <laughs> สวยสวยตรงไหนเนี่ย โอเค ในบ้านนะครับ ก็ เดี๋ยวขอเอาของก่อน อันนี้ก็คือจะตั้งในบ้านนะครับ เอ้ย ไม่ โต๊ะครับตั้งด้านนอกนะครับ โต๊ะครับตั้งด้านนอก ครับ furnace ตั้งในบ้านหลังบ้าน นี่ เตียงครับ เตียงวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาทีนึงครับ มันจะนะครับ ด้านซ้าย respawn point set นะครับ ก็คือเราตายเรามาเกิดตรงนี้ <laughs> โอเค แล้วอันดับต่อไปเป็นกล่องเก็บของครับ กล่องเก็บของ แล้วผมทำกล่องเก็บของก่อน 2 ชิ้น เป็นกล่องใหญ่นะครับ วางต่อกันปึ๊กปึ๊กนะครับ จะได้เป็นกล่องใหญ่ ครับ แล้วก็เก็บของที่ ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไว้ก่อนนะครับ เหล็กเดี๋ยวผมเผาเลย โอเค ปุ๊บ เนื้อ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดินหิน หินยังใช้อยู่นะครับ ไม้ พัมกิน เก็บ ปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเผาต่อนะครับ อู้ ฝนตก <laughs> ฝนตกครับ ปุ๊บ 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 โอเค เดี๋ยว craft torch ก่อนนะครับ คร่าวๆ เอา torch ปักรอบบ้านไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปตัดไม้นะครับ ตัดไม้ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ แล้วก็ทำเป็นขวานนะครับ เป็นขวาน ปักให้แสงสว่างไว้ก่อนนะครับ โอเค นิดนิดนึง ตัดไม้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นที่เราปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปตัดต้นไกลๆก่อน ต้นใกล้ๆไม่สนใจ <laughs> ปล่อยให้มันโตไปก่อนนะครับ อ๋อ นี่เริ่มมืดหรือยังเนี่ย มันมืดฝนนะครับ ผมไม่รู้มืดจริงหรือมืดฝนหรืออะไรนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่ยอมให้มืดนะครับ ต้องรีบนอนก่อนเสมอนะครับ เพราะว่า โหมด hard นี่ผมว่าน่าจะต้อง มีปัญหากับ monster <laughs> มีปัญหากับซอมบี้กับมอนต่างๆแน่เลยครับ ถ้าชุดยังไม่มีอะไรยังไม่โหดผมยังไม่พร้อมสู้นะครับ โอเค จังหวะนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้มืดเลยนะครับ นี่ครับ ไฟเริ่มสว่างนะครับ NPC เริ่มที่จะเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ไม่ยอมให้มืดนะครับ โอ้เดี๋ยว ออกไปจากเตียงข้า <laughs> ไม่ยอมให้มืดนะครับ แล้วก็ไม่ให้ซอมบี้เกิดนะครับ รีบนอนก่อนนะครับ โอเค แต่จะมาอยู่เตียงนี้ไม่ได้ เอ้ย นี่มันบ้านข้า <laughs> จะไปอยู่บ้านตัวเองไป โอเค ฝนก็สงบแล้วนะครับ ก็ทำบ้านต่อนะครับ <laughs> ทำบ้านต่อใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ประตู มันจะมีสมุดนี่ครับ สมุดเรากดตรงนี้ได้ พอกดสมุดนะครับ อันนี้คือเปิดทั้งหมดนะครับ ที่เรา craft ได้และ craft ไม่ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดปุ๊บให้เป็นกาถูกนี้ อันนี้คือ ของที่เรามีในตัวตอนนี้สามารถ craft ได้ก็คือมันจะขึ้นมาให้นะครับ เหมือนสมมติผมจะเอาประตูนะครับ ผมรู้วิธีนะครับประตูแล้ว แต่ว่านี่ครับ จะเอาประตูก็วางแบบนี้ได้ประตูมา 3 อัน ครับ โอเค แล้วมาปวนเปี้ยนอะไรบ้านข้าเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอเค อันนี้วางนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ที่จริงจะทำเป็นกระจกนะครับ แต่ว่า <laughs> ชั่วคราวนะครับ อันนี้เป็น 2 ชั้นนะครับ กันมอนมอง <laughs> กันมอนตีเราด้วยนะครับ ปึ๊บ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  โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมก็ค่อยติดเป็นกระจกเอานะครับ เอาแค่นี้ก่อน คร่าวๆ <laughs> คร่าวๆนะครับ ก็ปึ๊บ เดี๋ยวพกไม้ติดตัวไปแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ เป็นโต๊ะครับ โต๊ะครับในบ้าน โอเค เพราะว่าโต๊ะครับใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าผมเลยตั้งนอกบ้านด้วยนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องตั้งในบ้านด้วย <laughs> โอเค อันดับต่อไปก็คือ ผม จะลงเหมืองหรือทำฟาร์มก่อนดี เดี๋ยวผมคิดก่อน <laughs> เพราะว่ารอบนี้นะครับ จะเป็นเขานะครับ แล้วก็จะมีน่าจะมีเหมืองด้วย แต่ว่าถ้าเราลงเหมืองเลยก็นะครับ กลับมาก็มีแร่ <laughs> แต่ว่าถ้าเราทำฟาร์มก่อนนะครับ เราก็จะ พร้อมนะครับ ทั้งชุดทั้งอะไรก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงเหมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวลงเหมืองหรือทำฟาร์มนะครับ เดี๋ยวค่อย ดู part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะผมขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตัดจบแบบนี้เลยครับ <laughs> สำหรับ part แรกนะครับ เราเจอหมู่บ้านแล้วนะครับ part นี้ก็ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ ช่อง LungMeeFaster นะครับ กับ การเอาชีวิตรอดนะครับ Survival Minecraft 1.18 นะครับ ได้ใน part ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บครับ จุ๊บจุ๊บ